ครับ เว้ย
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ กล่องสุ่มตลาดนัด 20 อัน
เออ
คือเวลาตอนไปซื้ออ่ะคือมันมีหลายแบบมากเราไม่ได้ตามหาแลเลยนะ เรามาดูกันว่าแต่ละแบบเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้าง
เออ
คือราคากล่องสุ่มทีนี้แม่งตกมาเหลือแบบ 20 บาทเป็นแบบกล่องสุ่มตลาดนัดนะ
อันนี้มันกล่องเล็กด้วยแหละ
กูเปิดอันนี้ก่อนเลยไหมมึง
อันนี้มันอะไรอะลาบูบูเดเด้ค่าหรือเปล่า
ลาบูบูบูบี้กันไปละมั้ง
อืม
หน้าตามันจะเป็นยังไงวะไอ้ซองอย่างนี้นะทุกคนเปิดเลย
เออ
เฮ้ย มีการ์ดนะ การ์ดลาบูบู นี่ถือขนมผิงด้วยนะ เฮ้ยอยากได้ตัวสีชมพูอ่ะ โอ้โห ใครอยากได้บ้างครับการ์ดนี่ผมให้ฟรีนะ เอาจริง
อืมมาเอาได้
เออ
แต่ต้องเป็นผู้หญิงเท่านั้น
<laughs> เออ ใช่ แล้วก็ต้องใส่ชุดนักศึกษาเท่านั้น ปีสองก็ได้ปีสองกำลังน่าสมทบทุน
โอเค ตั้งแต่ปีสองขึ้นไป
เออ คุณคิดว่าลาบูบูนี่น่ารักไหม ผมถามคำเดียว
ก็ สำหรับผมเหรอ
อืม
ถามผมอะนะไม่
ไม่เหรอ
ไม่มันก็เป็นกระแสไง
เฮ้ย ถ้าคุณว่าไม่น่ารักแล้ว ตัวนี้ไม่น่ารักได้เหรอ นี่ครับผม อันนี้15 บาทมั้งลาบูบู
เออ
ลาบูลาลาบูลาบูลาลาบู
โอ้ตัวนี้เขามีไอ้นี่ด้วยนี่หว่ามีให้ใส่พวงกุญแจเนี่ย
อะไรอ่ะ อ๋อเออใช่ แล้วมันไม่มีพวงกุญแจมาให้เหรอไม่มี
หาติด หาติดเอง
เออเอาไปต่อแล้วตลกอีกแล้วนะครับผม
อืม
กล่องสุ่มอันนี้ก็แหละ20 บาทเหมือนกันเหรอ
ครับอุ้ยนี่มันอุลตร้าแมนเซโร่
นี่ เอ้ย คุณดูมาถึงตรงภาคนี้เลยเหรอ
ดูจนจบแค่เซโร่เท่านั้นแหละจำได้ไงเพราะว่าดูที่มัน
ดูชอบดูมากๆหนังโป่งหนังโป๊อะไรไม่รู้จักดู
ก็ตอนนั้นไม่มีอะไรดูอะ
อันนี้อ่ะนี่ใช่เซโร่ไหมตัวนี้
<laughs> อันนี้เหมือนอุลตร้าแมน นะ
คุณทำไมไข่ดาว ไข่ดาวมีพริก คุณอันนี้มันก็น่ารักเลยนะ เอาไปวางแบบ ตามแบบศาลพระภูมิอ่ะนะ
<laughs> ดีแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ดีดีไปต่อนะ
เออ
นี่คือตัวอะไรอ่ะ ใครเคย อันนี้มันเป็นกล่องสุ่ม Big Bad Wolf อะไรคือ Big Bad Wolf อ่ะ มาดูดิว่าเป็น
เพราะว่าถ้าเป็นพวก art toy อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็400-500ป่ะใครๆเขาก็มาจุ่มกันทั้งนั้นแหละ
เออ มาจุ่มสักเอาไปอันนึงเอาไปให้
เอ้ยตัวนี้น่ารักนะ
ตัวนี้รักไหมเป็นอันนี้เป็นผลอะไรอ่ะ
น่ารัก เป็นน่าจะเป็นลูกพลับ
และอันนี้ก็คือวางเฉยๆอย่างนี้เลยนะทุกคน
เออก็
ไอ้กล่องนี้นะ นี่
แบบซื้อไปให้แฟนซื้อไปให้เป็นของขวัญนะ
เออแต่อยากได้เนี่ย อยากได้ที่มันเป็น Big Bad Wolf อะอยากได้ที่มันเป็นแบบไอหมาป่างับหัวอยู่ตรงเนี้ย มันรู้สึกแบบว่าอยากสระผมดีอะ
อ๋อ อยากโดนงับ
เออ
เออ
เอาเฮ้ยตัวนี้ผมเคยดู เรื่องเนี้ยผมร้องเพลงมันมาหลายทีแล้วโปโลโลไข้หวัดเชียว
คุณ คุณชอบร้องเพลงโปโลโล
ใช่ นี่มันโปโลโลโปโลโปโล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 
เออ
อยากได้ตัวอะไรผมอยากได้เป็นตัวหมาอยากได้ตัวหมาจิ้งจอกอ่ะแต่คุณได้อะไรรู้ไหมมันคือซีรีส์ของน้องตัวนี้ลูปี้คุณ ลูปี้รู้จักเปล่า
อืมคุ้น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 
คุณว่า
เออลูปี้คุ้นคุ้น
ลูปี้อ่ะมึงไม่คุ้นอีกเหรอ
อืมก็คุ้นคุ้นอยู่
เป็นลูปี้อยู่ในรูไก่เนี่ยไก่มันคุมหัวไว้อยู่
อ๋อ นี่เป็นไงน่ารักไหมล่ะไหนนะหมุนหน่อยหมุนดิหมุนหน่อย
น่ารักไหมล่ะ เออนี่เห็นไหมนี่มีตูดเปล่าวะ
โอ้โหเห็นแต่นิ้ว
อ่ะไปต่อวันนี้ขำๆนะชิวๆสบายๆเพราะว่าวันนี้เหมือนไปตากแดดกันมาตากฝนกันมาแล้วก็ ไม่มีแรง
<laughs> ผมมาสาย
เฮ้ยน่ารักเป็นเด็กผู้หญิงหัวเขียวน่าจะแบบไม่ยอมสระผมแล้วก็อะไรสาระแหน่ขึ้นน่ะ
แต่ละแหน่ขึ้นนะตะไคร่น้ำหรือเปล่า
เออ ตะไคร่เพื่อน
เออ
คุณดูดิ อุ้ยคือกูทำไมกูต้องมีอันเนี้ยในบ้านน่ะกูด่าคนเดียว
เฮ้ยไอ้นี่เท่ว่ะ
เหรอ
หน้ามันเท่เลยว่ะ
หน้ามันที่หน้าเป็นแล้วอ๋อหน้ามันเป็นแบบคนแก่นะมันเป็นมีหนวดมันเป็นคนแก่มีหนวดอันนี้ลุงสมชัย ลุงสมชัยขายไข่อยู่ที่รังสิต
อ๋อ เขาทำสวนอยู่คนเนี้ยเลี้ยงเป็ดเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่อยู่
เหรอ เหรอ
เออ
ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ มันเป็น
น่ะ
ตัว
ฮัลโหลคิตตี้หรือเปล่า
คิตตี้เหรอ
เป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อเป็นเพื่อนคิตตี้เหรอ
เออ
ก็เป็นขี้ติด
เฮ้ย
ขี้ติดตุ๊ด
ทำชื่อให้มันต่างกันหน่อยก็ได้นะไม่ต้องให้มันคล้ายๆกัน
อ๋อ แต่ละกล่องก็ไม่เหมือนกันอ่ะ
เราไม่ตั้งใจทำ ของเล่นเหรอ
เดี๋ยวดูดิว่าเอาเป็นของเล่นอะไรเอ้ยอ้าว
เฮ้ยสวยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ทำไมมันเป็นเนี่ยล่ะ
มึงใส่กันมั่วปะเนี่ย
ทำไมมันเป็นหมีพูวะไอตัวนี้มันตุ๊กตาล้มลุก
เออไม่เป็น ใช่ใช่อ๋อเขาบอกเหรอ
ลองดู
ใช่ใช่วันนี้เนี่ยมันไม่ยอมล้มอ่ะดูดิอ้าวไม่ลุกเลยทีนี้
อ้าว อ้าวไม่ใช่
ไอเวนข้างหน้ามันมีอะไรคุมอยู่เนี่ยเฮ้ย
ไอ้นี่เปล่า ยันเปล่า
หน้ามันก็ยิ้มยิ้มอยู่นะกูวางไว้ถ้างั้นน่ะไปต่อไหม
เออ ปะ
กล่องสุ่มตลาดนัดวันนี้นะฮะบอกเลยว่าขอเป็นแบบตัวที่มันดูมีราคาหน่อยอ่ะเออไอตัวเนี้ยจริงๆน่ะมันมีคนแบบคนเขาบ้าเล่นกันนี่ใช่ไหม
เออ อุ้ย ดูข้างบนดูข้างบนป๊อปเอ็มทีเว้ย
ไหน ป๊อป MT Pop Mart ไง
เหรอ
แล้วไม่ต้องมีอะไรเลยนะกล่องนี้ง่ายมากเลย
ทำไมอ่ะ
คือเปิดปุ๊บ
เจอปั๊บเหรอ
เจอปั๊บเลยเทออกมาเลย
เอ้าอันนี้มันไอ้นี่นี่
เอ้า
มันบัตซัมเนี่ย
โอ้โห บอสซัมนี่ใช่ไหมอันนี้ Power Puff Girl นี่
ใช่
อ้าว มั่วซั่วไปหมดแล้วกูทีเนี้ยงงเลย
เอา เมื่อกี้ Hello Kitty แต่ว่าเป็นหมีภู
ได้อ๋อมันเป็นอันนี้ตัวแลปะเนี่ยใช่ไหม
เหรอ
ตัวแลแน่เลย
อืมน่ารักดีน่ารักดี
เออน่ารักดีน่ารักดีเอาอันนี้ไหมอันนี้ตุ๊กตาลุกเขาบอก
เออ โหล้มลุกเหมือนชีวิตพวกเราเลยว่ะล้มลุกคลุกคลาน
โอ้โหเราล้มไม่ค่อยลุกเลยอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ อ่า ล้มกี่ครั้งก็ลุกทุกครั้ง
อ๋อ ลุกทุกครั้งยิ่งตอนเช้านี่ ลุกชิบเป่งเลย
<laughs> ลุกแบบว่าไม่ยอมเออ
ขี้ลุกอ่ะเออ คุณตัวนี้มันบอกว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้น่ารักนะใช่ไหม
อุ้ย ดูสวยนะแบบสีมันดูแบบนี่นะ
ใช่ไหมใสๆอ่ะ
อืม เหมือนเยลลี่หมี
เอออยากกินเลยอ่ะแต่เปิดออกมาแล้วเป็นไงนี่เฮ้ยอ้าวเหมือนตรงปกนี่หว่าคุณมันตรงปก
เอ้า
ตรงปกไม่จกตานี่อ่ะผมวางใส่กล่องให้อย่างนี้ดีกว่าเออทำไมต้องวางอย่างนี้วะ
เฮ้ยสวยสวย
สวยป่ะ อ่ะไปต่อไหมไอ้ตัวนี้นี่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 ลาบูนะลาบูแต่เป็นลาบูแบบกล่องเล็กมากทุกคน
เฮ้ย คุณชอบนี่
ผมก็เห็นเขาชอบกันผมก็ชอบตามอ่ะ
เออสมัยก่อนต้องนี่มุราคามิใช่ไหม
เออมุราคามิหายไปไหนไม่รู้ตัวนี้
เหรอไอที่พวงกุญแจผ้าใช่ปะ
เออแล้วยังอยู่ด้วยนะอยากเห็นป่ะ
อยากยังมีอยู่อีกเหรอ
มีอยู่ ผมไม่ได้ปั่นอะไรหรอกผมก็งงๆ
ปั่นจักรยานอย่างเดียวใช่ปะ
เออปั่นหูอย่างเดียวอะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ก็
อืม
ปั่นไข่ในผ้าห่ม
ปั่นบ้างใช่ปะ
ปั่นมากบางทีมันก็
อืม
อยากเปลี่ยน แม่ ไปเอาไป ไม่มี
อืม
หรือว่ากูฝัน
มีแต่ถุงยางอ่ะ
เอาตัวนี้ไม่เปิดเลยลาบูบูเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยมันมีลาบูที่เป็นหัวกะโหลกด้วยเหรออยากได้ตัวเนี้ยอยากได้ที่เป็นหัวกะโหลกอะเนอะมันดูน่ารักเนาะ อ้าว เฮ้ยตัวนี้น่ารักนี่
เฮ้ย
น้อง นอนตูดแบบตูดตั้งชันอ่ะ
อ่า
ตัวนี้น่ารักนะเอาไปไว้ตามแบบขอบกำแพงบ้านอ่ะนะเพื่อให้มันแบบ
อย่าได้เห็นอีกเลยอะเหรอ
<laughs> ให้มันรกๆดี
เออ
เขาเรียกว่าเป็นสิริมงคลนะสินแสบอกมาฮวงจุ้ยอ่ะเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยตุ๊กตานอนตูดตั้งชัน
เหรอ เออว่ะ
อะโดเรมอนต่อไหม
เออโดเรมอนนี่จะได้ เป็นที่นิยมกันบ้าง
อ่ะคุณว่านะไอ้กล่องยาวๆอย่างเงี้ยไม่เทมาได้เลยเว้ย อุ้ย
เฮ้ย
คุณโดเรมอนไหมละมึง
เย
เฮ้
้
ยถือกินขี้แล้วเนี่ยเอาไม่ใช่กระดิ่งเหรอ
ตราตราตราตรีตราตรี
แตร่ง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 นี่กลางคืนนี่โผล่มานี่กรี๊ดตายเลยนะ
เออเออ
อุ้ย
อืม
ตายห่าแล้ว
เหมือนโดเรมอนที่เป็นตุ๊กตาที่อยู่แบบงานวัดอะที่ปาลูกโป่งอะ
เออ เนี่ยห้อยให้หมดเลยเนี่ยสามตัวเนี้ย
เออ กวนตีนดิ
คนตีนมากเนี่ย
อืม
อยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ย
เออ
พังที่หายเลย อยู่เป็นเพื่อนกันนะ
เอาก็เราไม่ตกเทรนไง
อ๋อไม่ตกเทรนแล้วก็มีนะลาบูบูอ่ะเออไปต่อนะถ้างั้นอ่ะป๊อปบีนรู้จักเปล่า
อ่า อืม ป๊อป
ดารุมะป๊อปบีน
ป๊อปบีนเหรอ
อ๋อดารุมะนี่มันเป็นเครื่องรางของญี่ปุ่นใช่ไหม
ที่เป็นตัวหัวแดงๆฮะ
น่ากลัว
นะ
น่ากลัว
อ๋ออันนั้นมันในหนังนะ
เออ
ไอ้แต่นั้นน่ะหน้าตาน่ากลัวสัส
เออแต่นั้นมันตัวร้ายนี่
ชื่อหนังเรื่องอะไรไม่รู้อะแต่โคตรมัน
เออ โหแล้วหัวแม่งแตกตูม
เออถ้าขยับอะฮะ
เออแต่เสียงแม่ง ผู้หญิงญี่ปุ่นแม่งชอบกรี๊ดเนี่ยต้องคอยเบาเสียงนะ
เหรอ
เดี๋ยวแม่รู้
อ้าวก็ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็เปิดเสียงไปสิ
ว่า แม่บอกว่าดูอะไรอีกอะลูกนี่อ่ะเฮ้ย
เออ ดารุมะปะ
อะไรวะคุณแต่มันน่ารักอะ
เฮ้ย
ใช่ปะ
เฮ้ยอันนี้ดู
ดูพรีเมียมนะ
ดีสีมันนั่นดีเนาะ
เออ
สีมันทำออกมาดูแพงดี
เออเป็นสีอะไรอะดำๆเหรอ
อืม
ก็ตรงปกอยู่นะก็คือทรงมันเป็นแบบเนี้ยในกล่องอะทรงมันเป็นแบบดารุมะไอ้นี้ก็เป็นแบบ
อืม เออแบบตัวจะปุ๊กปุ๊กหน่อยฮะ
เออมันก็ตรงปกอยู่นะอ่ะเอาปานี่วางให้อ๋อหรือเพราะว่าคือกล่องเนี้ยพอเราหยิบออกมาปุ๊บมันมีฐานให้วางเห็นปะเนี่ยมันบอกว่าอะไรเอ่ยอยู่เนี่ยเห็นปะ
อ่า
แล้วก็วางบนอะไรเอ่ยติ้งทีนี้แสงขึ้นเลยปิ้งคะแนนบวก1อุ้ยเวน
เฮ้ย
เอ้ยไปต่อไหม
ไป
ตัวนี้น่าดูน่ารักอยู่นะกลมๆอันนี้มันก็คือ25 บาทพี่เขาลดให้บ้างไหมเนี่ยซื้อตั้งเยอะอะ
ลดให้ลดให้ทั้งหมดซื้อมา500
เหรอ
บาททั้งหมดเนี่ย
เหรอ
500
ไม่แล้วของจริงเท่าไหร่เขาลดให้เท่าไหร่
ฮะ บางอันก็ให้แบบตัวไหน25 บาทเขาก็ให้20อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
คุณ
เอ้ยอันนี้สีน่ากินจัง
น่ากินนะแม่ไข่วะเนี่ย
เออ ไหนขอดู
ไม่ด้านหลังมันมี
detail หน่อย
ตัวอะไรด้วยอะ
ไอเนี่ยเหรอราศีเหรอ
ตาสีเหรอไม่รู้เหมือนกันฮะเป็นเอ็มอะไรสักอย่างนี
ลา ลาลาน่าจะสีน้ำตาลของไทย
่ นี่แล้วน้องมีดอกไม้อยู่ ไม่มีโพ
อ่าอันนี้
นี่คุณมันก็คล้ายๆกันอยู่นะใช่ไหมื
อ ม
แล้วก็นี่เอามาวางบนนี้
อืมหน้าตาก็จะประมาณในกล่องอะเนาะ
เอออยากกินไอ้นี่เลยอะลูกอมอะไปต่อไหม
ครับ
เอาแบบเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมากเลยเรื่องหนึ่ง
ใหญ่บะ
เนซึโกะตอนโตเท่านั้น
ทำไมอ่ะ
มันน่ารักมันสวย
เออ เออ
มันขาวดีผมชอบเสื้อผ้ามันน่ารัก
เออ อืม
เสื้อผ้ามันไม่ยอมขาดด้วยดาบพิฆาตอสูรตัวที่หนึ่งเอ้ย ได้อะไรอ่ะเซนอิสึ
เซนิสึทำไมตาใส่แว่นเรแบนเหรอนะดูดิ
ใช่ โอ้โหไอ้เหี้ยอันนั้นขนตาหรือขนหน้าแข้งวะนะ
ดูดิ ดูดิใส่แว่นเรแบนมาเนี่ย
นะผมว่ามันก็เหมือนอยู่นะคุณ
ก็ มีไม่เหมือนอะ
<laughs> โอ้ยอยากได้เนซึโกะ
ไม่เหมือนซะเท่าไหร่เออเออ
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็เหมือนประมาณ60%นะ
โอ้โห60%นี่เหมือน
ก็ character อะ character มันได้ทำให้เรารู้ว่าว่าคือเนี่ยคือเซนิสึโอเค
เหมือนชาวนาพูดคนเดียว
<laughs>
อ่ะเราไปดูแบบคลาสสิกคลาสสิกตัวนี้น่าจะแบบทำง่ายๆหน่อยนี่เลยชินจัง
classic scene
เน่มันต้องแบบว่าเป็นตัวที่คลาสสิกแบบตัวง่ายๆอย่างเงี้ยมันต้องสร้างออกมาได้ ดีถุง detail นี่ต้องแบบว่า
อืม อ่า มันสร้างง่าย
มันสร้างง่ายนะ ดูดิว่ามันคุ้มค่าไหมกับกล่องสุ่มตลาดนัด
มันน่ารักดีมั้ง
อ๋อ
อืม
เอ้ย คุณ นี่ที่เขี่ยบุหรี่ปะเนี่ยอุ้ย
ทำอะไรทำอะไรได้บ้างอะ
ทำอะไรไม่ได้เลยวะคุณ
มีแต่หัวเหรอ
มีแต่หัวออกมา
อ๋อ
เฮ้ยหน้าตามันก็
เหมือนนี่เลยอะเหมือนตอนประมาณป
ตูด
สี่ปห้าเลยอะ
เออถ้าเป็นตอนปซ4ป5นี่ก็คือแบบเก็บอะอ๋อไม่ใช่จะจูไอ้สัตว์
<laughs>
แล้วแสบๆตรงนี้เนี่ย แม่งเอ้ยอ่ะวางไว้ก่อนละกันตัวนี้น่าเกลียดมากเดี๋ยวแม่ด่าเอาไปต่อไหม
อืม อืม อ่ะ
เฮ้ยอันนี้ดูเท่เว้ยคุณถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเท่นะ
สวยดีครับ
ใช่ไหมสวยไหม
อืม
ดูดิข้างในเป็นอย่างนี้จริงป่ะ เออมันก็เพลินๆดีนะ
เออ
เปิดยาวๆ
อืม เปิดไปด้วยคุยอุ้ย โอ้ยอันนี้ตรงปกว่ะ
เอ้ยต้องปกว่าคุณแล้วมัน
เอ้ยสวย
หูแหลมด้วยแต่อยากได้สีเขียวอ่ะ
สีม่วงก็สวยนะ
เนาะ สีม่วงก็สวยไหม
ใช่ใช่เด็
หน้าตามันดูแบบ พริมดีนะ
มีความสุขุมนุ่มลึก
ใช่แล้วก็พอมองผ่านเข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับเห็นดวงดาวทั้งกาแล็กซี่เลยนะ
เหรอกากเพชร
อ๋อคุณ
ขี้แตก
อันนี้ขวัญใจเด็กๆเลยนะนางสาวอันนา
อันนี้เอลซ่าเนี่ย
เอลซ่าใช่ไหม
เออ
แล้วเอลซ่าจีนด้วยนี่
อ่า
ไหลเฉาปี้ไหลเฉียงไหลเขว
เออ
อุ้ย โห Don't let them in and don't let them see be the good girl what a bad cat to be
เฮ้ ย อันนี้ตอนเอลซ่าอายุ60อ่ะ
หนูนี่นะเอวหวานนะเดี๋ยวนะ
เอวหวาน
มันเป็น bad เอลซ่า
<laughs> เหมือนแบดซาสึเกะเหรอ
เออ bad เฮ้ยมันมีตัวอะไรแถมมาให้ด้วยอ่ะ
ไหน
อุ้ยอันนี้โดนโหเดี๋ยวนะเอลซ่าแล้วมันมีคิตตี้มาได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยหรือว่าอันนี้ของ rare วะคือจะหยิบจะใส่อะไรก็ใส่อย่างนั้นเหรอ
มา อันนี้คือคิตตี้อ่ะ
หรือ แล้วคือมันต้องใส่เป็นอย่างนี้ใช่ป่ะรูนี้มันก็ต้องแบบ เนี่ย
อืมแต่ไอแบบเนี้ยขัดง่าย
อย่างนี้ อ๋ออย่างนี้ขัดง่ายใช่ป่ะ
เออไอตัวตรงเหล็กอะไรมันหักเงี้ยแล้วมันหลุดเป็นหลุดไปเลย
มัน อ๋อ นี่แถมมาให้ด้วยถือว่าคุ้มค่ามากเอาไปใครอยากได้บ้าง
อืม ซื้อหนึ่งได้ถึงสอง
โอ้โหเกือบร้องไห้
อืม
อ้าวตัวนี้ดีกว่าคุณน้องมอลลี
มอ มอล่ลี่เอ้ยเอ้ยตัวนี้ก็เห็นบ่อยอยู่นะ
เห็นบ่อยใช่ไหมเหมือนกับเขาแบบซื้อเอาจริงๆใช่ไหม
แบบใน เห็นเขาลงอะไรใน story IG กันอะเวลาเขาจะเปิดเขาจะมีเนี่ย
อ๋อมีซีรีส์ตัวนี้
เออก็มีด้วย
นี่ไงเฮ้ย น่ารักไหม
สีสวยดี สีมันแบบ
นะ
homey homey ดิ
เออสีมันน่ารักน่ารักเหมือนเค้กอะเหมือนเค้กอร่อยอร่อยอะ
เออเออ สดสีแบบจี๊ดๆเลยนะ
เออใช่แล้วเขาแถมไอ้นี่มาให้ด้วยนะพวงกุญแจ
เออ
เออเข้าท่าเว้ย เดี๋ยวเรามาจัดอันดับดีว่าตัวไหนหลอนที่สุดแล้วกัน
อืม
นะหมดแล้วมอลลี่มอลลี่ก็ดีนะมันดูปั่นๆดีอะเล่นมันอีกนี่อันนี้ก็มอลลี่ป่ะ Mega Space มอลลี่ว่ะ
เอ้ยดูเท่ว่ะเนี่ย
คุณคิดว่ามันจะออกมาเป็นยังไงวะสำหรับกล่องนี้ นี่คุณดูดิตัวอย่างมันเป็นเงี้ย
โอ้ยเอ้ยเอ้ยอยากได้อยากได้
อยากได้ปะ
อยากได้
เราไม่ดูอยากได้อยากได้เว้ยเทเลทับบี้ปะเนี่ย
เต้ยตัวนี้สีเขาใช้สีสวยดีนะสีฟ้าสีแดง
นะ สีฟ้าสีแดง
เออเออ
เอ
เข้าใจทำ
อ น่าเก็บเว้ยตัวนี้ตัวแรปะวะมีปะวะสีแดงเนี่ยนี่มันมีตัวตรงกันด้วยนะนี่คุณดูดิ เราได้ตัวนี้เปล่าใช่ปะ เฮ้ยเราได้ตัวแรเว้ย
อืมมันไม่มีในนี้เลยฮะ
มึง เออ
เออ
มึงเราได้ตัวแร
อืมแต่ตาไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะ
มึงดีใจหน่อยเฮ้ยตัวแล
เฮ้ยตัวแล้วเว้ย
ไอเวเลยคุณอ่ะอันนี้ที่ผมจริงๆอ่ะผมอยากได้อันนี้ที่สุดเลย
คาปิบาร่านะ
คาปิบาล่ะ
มันดูขนมันแข็งแข็ง
เออ
แข็งแข็งแล้วแบบ
มันเหมือนแบบมะพร้าวอ่ะ
ถ้าดมมันแบบเหม็นๆหน่อยวะ
โอ้โหน่าจะเหม็นเหมือนแบบอมเปียก
<laughs> อย่างเช่นเปรียบกับพวกแบบม้าแคระอะไรเงี้ยที่มันอยู่ในสวนสัตว์อ่ะก็ตัวเหม็นๆนะ
เหม็นเอี้ยปากก็เหม็น
เออ อืม
ฟันก็ไม่แปรง คุณน่ารักไหม
หมูเหรอ
คาปิบาร่าไง
คาปิบาร่า
เนี่ยครับเอ้ยน้องตัวน้องน่ารักนะผมว่า FC ชาวคาปิบาร่าเลียนเนี่ยอาจจะชอบได้แล้วก็ซื้อไปหลายๆตัวเนี่ยเขาก็จะมีหลาย posture หลายท่านะ
อืม
คาปิบาร่าเนี่ยเวลาผมดูในสารคดีเนี่ยชอบโดนอนาคอนดาแดก
เหรอ
<laughs> ใช่
<laughs> แล้วคุณเคยไปเที่ยวแล้วไปเจอคาปิบาร่าตัวจริงวะเป็นไง
เฮ้ย แม่งไล่กัดกันตกใจเลยสัตว์
<laughs> น่ากลัว
น่ากลัว
<laughs> มีเสียงว่ามันมีเสียงวะ
น้องแบบอีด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 อะไรเงี้ยออกออกออกเงี้ย
อ๋อ อ๋อหมามะพร้าวเหรอ
หมามะพร้าว
อ๋อ
มันมาอีกแล้วคาปิบาร่าอีกตัวหนึ่งเห็นปะตัวจริง
อ่า
FC คาปิบาร่า
อืม
อุ้ยอะไรเนี่ยคุณ
อุ้ยมีในซองอีกว่ะ
โหขยันใส่กล่องเนาะ
เออเออกล่องเขาก็ทำดีกันทุกกล่องเลยนะทำสวยค่ากล่องค่าสีค่าสกรีนอีกนะ
เออ อืม
เอออันเนี้ยอันนี้เท่อันนี้ดูแบบมีความร่วมสมัยว่ะ
เหรอทำไมอ่ะ
เออ ก็ดูป้ายดิ
อ๋อเป็นคาปิบาร่านี่
แบบแนว street street หน่อย
มันบอกว่าให้ห้ามทำอะไรอ่ะ
อ่านไม่ออกเหมือนกัน
<laughs> เฮ้ยเหลือสุดท้ายแล้วแล้วอันนี้แพงสุดด้วย
อันนี้นะ120
120เฮ้ยแต่อยากได้อ่ะดูดิดูข้างหลังดิมันเป็นแบบตัวละครที่มันโป๊ปะเนี่ย
อืม ก็คงโป๊แหละ
โป๊จริงเหรอ
อืมก็ดูดิไม่ใส่อะไรเลย
หรอถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่า
รีบเปิดเลยถ้ากล่องละ120อะไอพวกรายละเอียดหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะต่างกับ ตัว20-30 บาทไหม
ใช่เฮ้ยกล่องเขาทำแบบดีมากนะคือเขาแบบ
อืม
โอ้โหมีถุงอีกอันนึง เฮ้ยโหอย่างเงี้ยใช่เลย แม่ง แม่งมันมีบัวชัวอย่างนี้ด้วยเฮ้ย มันโป๊เหรออ้าวเฮ้ยปิวเขาบอกเอาไว้เกาะเอาไว้ติดแก้ว
เหรอเฮ้ยเท่ว่ะเนี้ยจะได้นั่งดู
เออ เออดูตูดวิ น้องเมจู
ฮะ
เห็นปะ จูเด็กสัตว์อะตูดหน้าตีมากเลยนะคุณดูดิ
อืมตูเด็กใช่ปะ
อือหือ เดี๋ยวดูดิตูดหอมเปล่า
เย้ย
อือหือกลิ่นพลาสติก
กาวเขาดูแปะมาไม่พอดีนะ
เออใช่เนี่ยหมายถึงว่าเนี่ยต้องลอกออกก่อน
อ๋อคุณแปะแก้วคุณไหน
แล้วมันจะเข้าคอกูไหม
ก็ใช้หลอดดูด
อ๋อ
เออ <laughs> อย่ากระดก
อ่ะคุณ หมดแล้วว่ะเพลินๆดีนะ
อืม
สำหรับวันนี้นะครับผมกับ กล่องสุ่มตลาดนัด
อืม
เฮ้ยมันมีขายผมว่ามันมีขายทั่วไปทุกตลาดนัดแหละตลาดนัดที่ใหญ่ๆหน่อยอ่ะ
ใช่ที่เขาจะเป็นแบบร้านของเล่นอะไรเงี้ย
ใช่ไหม และที่สำคัญคือมาให้ตัวน้องๆเรามาให้รางวัลน้องๆดีกว่า
นี่สำคัญสุดเลยใช่ไหม
ให้รางวัลน่าเกลียดอันดับหนึ่ง
โอเค
น่าเกลียดสุดผมขอมอบให้โดเรมอนแล้วกัน <laughs> เยี่ยมมาก
แทนแท
อ่ะลองลงมาลองลงมากูให้นี่เลยเซนอิสึ
น ทาดา
น่าเกลียดมากนะครับผมลองลงมานะผมขอมอบให้กับนี่เลยลาบูบูนะครับ แต่
พาม
จบแล้วชอบสุดคุณชอบตัวไหน
ชอบสุดผมชอบตัว นี่
อ๋อ
อ่า
อันนี้ชอบความแบบสวยงามหน่อย
ชอบ ชอบสีม่วงสีม่วง
ผมชอบตัวนี้มันดูแบบเป็นคาปิบาร่านอนแบบท่ามันเท่ดีแต่
อืมเนาะ
20 บาทคนก็น่าจะซื้อเยอะนะเอาแบบว่าไปตั้งไว้อะ
เออ
หมดไปแล้วทุกคนวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ฮะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดว่ากล่องสุ่มยังมีอันอื่นอีกเดี๋ยวเราไปหามาดูให้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ครับ